อาชีวะท้าแต่ง Z กับ Toyota Revo D Z Edition วันนี้เด็กอาชีวะทั่วประเทศไทยมาทำการท้าประลองแข่งขันกันนะ และตอนนี้เหลือ 5 ทีมสุดท้าย เดี๋ยวเราพาไปดูว่าปีนี้ใครจะได้ที่ 1 ไปตามเราไปดูเลย
หลังจากจบไลฟ์จนถึงวันที่ 31 ตุลา โครงการนี้ก็เรียกว่าเกิดจากแนวคิดของการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับ เราอยากให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าสนใจน่าดึงดูด แล้วประกอบกับเรามี partner ในตลาดบ้านเราเนี่ยมีตลาดรถยนต์ตกแต่งเนี่ยเยอะมากนะครับ เราก็มี partner แล้วก็มีผู้ที่ดำเนินการอยู่ในรายจังหวัดเนี่ยเยอะนะครับ เราก็เลยคิดว่าทำไงเลยทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดแนวคิดในการพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจและรวมถึงการให้ความรู้กับเด็กๆ ในการเข้าสู่โลกของการทำงานด้วยนะครับ โดยเราเจาะกลุ่มไปที่วิทยาลัยอาชีวะ ปีนี้ต้องเรียนว่าจริง ๆ แล้วไอเดียของน้องๆ แต่ละทีมหนึ่งก็คือเราจะเห็นไอเดียใหม่ๆ ในการตกแต่งรถโตโยต้าก็จะเห็นเริ่มเห็นไอเดีย เริ่มเห็นเทรนด์เริ่มเห็นความชอบในแต่ละภูมิภาคได้ชัดเจนขึ้นสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกทักษะการที่เวลาเขาทำงานออกไปแล้วจริงเนี่ยได้ลงมาทำงานภาคธุรกิจจริงเนี่ยออกไปทำงานแล้วก็สร้างอาชีพได้ในอนาคต ก็โครงการเนี่ยปีแรกเนี่ยเราเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับปีนี้ปีที่2เนี่ยเราขยายไปทั่วประเทศเลยก็ มีวิทยาลัยอาชีวะเข้ามาร่วมหมดเนี่ยประมาณ 50 ที่เราก็คัดเหลือ 5 ที่เป็นการแข่งขันรอบชิงในวันนี้ครับ การแข่งขันเนาะมันจะมีแพ้มีชนะแต่เรียนให้ทราบว่า ทุกทีมที่เข้ามาฝีมือเนี่ยเรียกว่าอยู่ในระดับมืออาชีพนะครับ ทั้งเรื่องไอเดียการออกแบบรถและใช้งานได้จริงดีไซน์นะครับหรือว่าการเลือกเอาอุปกรณ์ตกแต่งในท้องตลาดที่มีอยู่ใน community ของเราเนี่ยเอามาแต่งให้รถของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็ขับได้ที่สำคัญนะครับก็คือรถเราที่แต่งเนี่ยถูกกฎหมายนะครับต้องเรียกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อบังคับกฎหมาย 100% นะครับก็แสดงความยินดีกับน้องๆฐานวิทย์แล้วก็นี่ครับพี่เม้งของเรานะครับก็เป็น mentor ที่ช่วย coaching นะครับอันนี้มือโปรแล้วก็น้องๆก็ถือว่าได้โชว์ศักยภาพของน้องๆออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเด็กไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ใครจริงๆนะแล้วก็ยังสามารถที่จะไปต่ออาชีพนะในวงการยานยนต์ได้อีกด้วยนะอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยจะเติบโตได้ก็ด้วยเด็กเหล่านี้แหละค่ะและสำหรับปีนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทางโตโยต้านะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเยาวชนไทยนะและสำหรับปีหน้านั้นนะใครจะได้มาเป็นแชมป์นะและจะมาได้อยู่ตรงนี้อีก 5 คันรอดูปีหน้าสำหรับปีนี้นะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆเหล่านี้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะ